สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ในรายการปฐมชัย ช่อง Channel เป็นช่อง Channel ของเรานะครับผม วันนี้นะครับผม เรามาคุยกันเรื่อง ปัญหาของลูกค้าเกี่ยวกับยางเครปเครื่องเครปนะครับ ปัญหาที่ลูกค้าเจอกันส่วนมากนะครับ เป็นปัญหาเล็กๆนะครับ แต่ มันไม่เล็กนะครับ ถ้าในอนาคตเราปล่อยไว้นะครับผม นั่นก็คือเรื่องของ ลูกกลิ้งนะครับผม ที่ใช้อยู่กับเครื่อง รีดยางของท่านนะครับ แต่ละคนนะครับผม ปัญหาที่เกิดคืออะไรนะครับ ปัญหาของเพลาขาดนะครับผม นะครับ หรือ เพลา ไม่ได้ขนาดลูกปืนหลวมนะครับ ปัญหานี้นะครับผมหลักๆเลยนะครับ ที่ส่วนใหญ่ที่จะมาปรึกษากับเรานะครับผมเกิดจากการใช้งานของลูกค้า เบื้องต้นนะครับครับผม ปัญหาอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่ลูกค้า ไม่อาจมองข้ามนะครับ คือการเลือกใช้ลูกปืนนะครับผม ปฐมชัยของเรานะครับ มีสิ่งดีๆแนะนำให้ลูกค้านะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการใช้ลูกปืนที่ ดีนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับจักรรีดยางของลูกค้านะครับของ ที่ใช้อยู่นะครับ เป็นแบบไหนนะครับผมลักษณะการเลือกใช้เป็นแบบไหนนะครับ จุดนี้สำคัญมากเดี๋ยวมาตามดูนะครับว่าเป็นแบบไหนครับครับ เดี๋ยวเราจะมา แนะนำนะครับผมลูกปืนที่เหมาะสมกับ จักรรีดยางของเรานะครับผม ตัวที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เป็นลูกปืน เห็นไหมครับทรง เม็ดหมอนนะครับผม ตัวนี้ จะรองรับ แรง บิดของลูกกลิ้งนะครับ ได้ดีมากนะครับ จะดีกว่าลูกปืนเม็ดกลมนะครับ ลูกค้าลองไปเช็คลูกปืนของท่านดูนะครับ ที่อยู่ในเสื้อลูกปืนว่าเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นเม็ดกลมควรแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับผมใช้เม็ดหมอนจะรองรับได้นะครับ ดีกว่านะครับ รับแรงได้ดีกว่านะครับ ดู การเคลื่อนไหวเป็นอิสระนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ของทางเราเองนะครับ PTC นะครับผม เหมาะกับ ลูกปืนที่ใช้กับลูกกลิ้งขนาด 14 นิ้ว 16 นิ้ว หรือ 18 นิ้วนะครับ ที่ลูกค้าใช้อยู่ทั่วไปนะครับ จนถึง ขนาดใหญ่เลยทางเราก็มีจำหน่ายนะครับผม ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ แล้ว ประหยัด และลูกค้านะครับผมสามารถปรึกษาเราได้ตลอดเวลานะครับผมเรื่องการใช้ลูกปืนนะครับผม ส่วนลูกค้านะครับท่านใดนะครับผมที่ ลูกปืนแล้วไปทำให้เพลาของท่านขาดนะครับทางบริษัทเราก็มีบริการนะครับผมเปลี่ยนเพลานะครับหรือจะสร้างลูกใหม่ ให้ในราคาพิเศษทางเรามีข้อเสนอพิเศษให้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม ถ้าลูกค้าดูคลิปตัวนี้อยู่นะครับและสนใจนะครับติดต่อ กับทางเรานะครับผม เราจะขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ ยังไงก็ ให้ลูกค้านะครับ หมั่นตรวจสอบนะครับเรื่องของ ลูกปืนการอาจารบีลูกปืนนะครับเพราะว่า จุดเล็กๆนะครับเป็นจุดสำคัญนะครับที่ทำให้เครื่องจักรของเรานะครับใช้งานได้ดีตลอดไปนะครับผม ก็เดี๋ยว วันนี้นะครับผมทางเราก็ มีคลิปแนะนำ ตอนนี้ EP นี้ก็เป็น EP แรกนะครับผม เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับ อุปกรณ์ใดๆในเครื่องจักร ส่วนอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราจะ มาแนะนำของกับทางลูกค้า ทุกๆท่านอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ